สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ช่องพักกายสบายใจนะคะ เราจะมาทำน้ำหอมปรับอากาศนะคะ ไว้ใช้ในบ้านนะคะ ไว้ใช้ในห้องนะคะ แก้กลิ่นอับชื้นนะคะ และก็ให้ความสดชื่นนะคะ แก่บ้านเรานะคะ แก่ห้องเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ อุปกรณ์เรามีไม่กี่อย่างนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะทำน้ำหอมปรับอากาศนะคะ ที่สำคัญเราก็จะมีสบู่นกแก้วนะคะ สบู่นกแก้วนะคะ มีหลายกลิ่นนะคะ มีสีชมพู ชมพูอ่อน แล้วก็สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวจะเป็นกลิ่นดั้งเดิมนะคะ ใครที่ชอบกลิ่นดั้งเดิมนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบกลิ่นไหนนะคะ ก็ไปเลือกซื้อเลือกใช้กันเอาเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทำตัวนี้แล้วนะคะ ประหยัดมากๆเลยค่ะ ถูกและดีและก็คุ้มค่าจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์เพิ่มนะคะ ก็จะมีที่ปอกผลไม้นะคะ แล้วก็มีดหั่นผักตัวหนอนนะคะ ด้วยภาชนะในการใส่สบู่นะคะ ก็จะเป็น เป็นโหลก็ได้นะคะ อีกกระป๋องขนมเนี่ยค่ะ ที่เราซื้อมานะคะ แล้วเราก็เก็บไว้นะคะ ถ้าไม่มีเป็นแก้วก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ถ้วยก็ได้นะคะ เอามาใส่นะคะ แล้วแต่ว่าเรามีอะไรนะคะ เราก็จะเอามาใส่นะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะ นะคะ ขั้นแรกเราก็สไลด์เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนให้หมดก้อนหนึ่งนะคะ นะคะ เราก็สไลด์ไปเหมือนเราปอกผลไม้นะคะ เราก็เหมือนปอกมะม่วงอะค่ะ ทำไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะคะ อันนี้ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ นะคะ แล้วแต่นะคะ บางคนก็สับด้วยมีดเลยนะ สับสับสับเลยนะคะ เราเอาแต่กลิ่นนะคะ แต่เราก็อยากได้ความสวยงามด้วยนะคะ เราก็แล้วแต่นะคะ ว่าใครจะทำรูปแบบไหนนะคะ แต่แบบว่าเอาแบบว่าบางๆนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ อย่างนี้ก็สวยนะคะ ใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนเนี่ยค่ะ ใช้มีดก็ได้ค่ะ ทำสไลด์บางๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราไปตั้งเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ กลิ่นก็จะออกน้อยนะคะ แต่ถ้าเราสไลด์บางๆบางๆไปนะคะ กลิ่นจะหอมคุ้งทั่วห้องเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดลง ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะมาจัดนะคะ ค่อยๆจัดไปนะคะ จัดจนเต็มเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้ประมาณไหนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ได้สองแบบนะคะ แล้วก็เราก็ได้เอาไปไว้ที่มุมของห้องนะคะ มุมอับของห้องนะคะ หรือไม่ก็ไว้ในตู้เสื้อผ้าก็ได้นะคะ ในห้องน้ำ ในตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตามมุมต่างๆของห้องนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ไปตั้งตรง มุมประตูนะคะ เวลาเราเดินเข้ามาในห้องนะคะ มาเหนื่อยๆนะคะ เปิดออกเข้ามาในห้องนะคะ หอมชื่นใจมากเลยนะคะ ไป ทดลองทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหาอะไรดีๆมาบอกเล่ากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ